สวัสดีค่ะกำลังหามุมจะให้เห็นวิวข้างหลัง สวัสดีค่ะ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวให้ดูมาก๋วยเตี๋ยว จามเบ้อเร่อเลยยังเหลืออีกกินคนเดียวนะคะเนี่ย ทำยังไงมันจะเห็นมุม วิวข้างหลังนี่ เอ้า ถ้าคนอยู่ไกลมันจะไม่เห็นวิว มันเป็นอะไรกล้องหน้าอย่างนี้แหละไม่ค่อยเห็นชัด นี่มีพริกด้วยนะคะพริกเม็ด อยากก็จะหั่น บีบใส่เลย อยากกินเผ็ดๆวันนี้ ผมยังไม่ได้สระนะคะสระแล้วแหละแต่ว่าหมักไว้ ก็เลยเอาไว้อย่างนี้ก่อน นะคะ โอ้ยเดี๋ยวขอตัวไปเอาทิชชู่ก่อน <coughs> อยู่มุมนี้หน้าคนจะดำหน่อยนึงนะคะแต่เห็นวิวข้างหลัง ช่างเถอะ <coughs> สระผมนะคะเห็นหัวอย่างนี้อย่าเพิ่งแปลกใจ หวานไปหน่อย ปลาก่อน เอาอย่างชั่ว ซอสพริกนะคะ น่ากินมาก ผักคะน้า พอดีมีผักคะน้าอยู่เยอะ ก็เลย นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยว อร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวขาไก่ เท้าคุณเท้าไก่ ใส่ปลาหมึกไปหน่อยนึง ผักเอาก่อน มะนาวอยู่ไหน ว่ามันนี่ ไม่เปรี้ยวนิดนึง ว่า ขาดอะไรอย่าง มันไม่กลมกล่อมไม่ใส่มะนาวไม่กลมกล่อมเลย พอยังชั่ว ใส่นิดนึงก่อน ใส่ไปเยอะเลย ไม่ต้องกลัวเปลืองเพราะมะนาวเยอะ มีมะนาวเยอะ โอ้ดูถ้วยเบ้อเร่อเลยค่ะ จะกินหมดไหมเนี่ย เวลาหิวแล้วแบบ เห็นอะไรก็อยากกินไปหมด ยัด เพิ่มใส่เพิ่มใส่เติมใส่เติมใส่ จานเบ้อเร่อเลย อร่อยมาก มีผักเยอะ อร่อย ผักชีหอมป้อม แบบ อร่อย มานะคะ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้มา วันนี้อากาศดีมาก แดด แดดจ้าเลยค่ะ อากาศดีค่ะวันนี้ มุนหันมุมไหนมันถึงจะเห็นท้องฟ้าอ๋อนี่ กล้องหน้ามันไม่ค่อยเห็นชัดต้องหามุม ผมสระไว้แล้วแต่ก็หมัก condition ไว้นะคะ ก็เลยใส่ ขาไก่ ขาไก่เปื่อยดีมากเลย ตั้งแต่น้องตู่ซื้อมาให้ เพิ่งจะได้กิน มีโอกาสกิน ขาไก่ใหญ่ๆอ้วนๆ โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยาวไปเดี๋ยวมันจะโหลดลงไหม กี่นาทีแล้วเนี่ย 7 นาทีแล้วแป๊บเดียว เดี๋ยววันหลังจะมานั่งคุยกับ FC พอมีคนติดตามจะเป็นพันก่อน ตอนนี้คนติดตามน้อย ก็เลยไม่อยากนั่งคุยกลัวไม่มีคนเข้ามาดู ก็เลยขออัดคลิปอยู่ อัดคลิปลงก่อน ปากเต็มปากอยู่ก็พูด อร่อยดีค่ะ แดดส่องมาแล้ว อากาศตอนนี้ก็เริ่มอบอุ่นแล้วค่ะ ไม่หนาวแล้ว ปลายเดือนก็คงกลางเดือนก็คงจะอบอุ่นขึ้น คิดถึงประเทศไทย อยากกลับไทยก็ไม่ได้กลับ โอเคนะคะ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังเราก็มานั่งคุยกัน สวัสดีค่ะ